ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ครอบครัวไชยพัชรีกรณ์และสมาชิกกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรฉลองพระบวชใหม่ ที่กุฏิพระอาจารย์วรพล วัดอโศการาม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ ครอบครัวไชยพัชรีกรณ์ พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ และกัลยาณมิตร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรฉลองพระบวชใหม่ หลังเสร็จสิ้นการอุปสมบท พระธนิตพงศ์ ธรรมมาโย เลขานุการกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ ผู้บริหารบริษัทอู่ เจ เค คาร์ เซอร์วิส สองศูนย์หก จำกัด ตามประเพณี ก่อนเข้าศึกษาธรรมะปฏิบัติในศีลธรรม หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยบรรยากาศภายในงาน พระธนิตพงศ์ ธรรมมาโย ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และตักบาตรข้าวสวยขนมเปี๊ยะไข่เค็มและส้ม ลงในบาตรที่จัดเตรียมไว้ โดยมีพระภิกษุสงฆ์จากวัดอโศการามจำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นครอบครัวไชยพัชรีกรณ์ พร้อมด้วยนางธนาวันรุ่งเรือง ว่าที่สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ นายกฤษกิติสัจจาจิฟฟี่ นักธุรกิจนำเข้าเครื่องจักรกลแม่พิมพ์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ นายสมชัยการบรรจง นางพรทิพย์การบรรจง นสรุ่งอรุณแสงอารุณ นายชัยยุทธเรืองคำ ผู้อำนวยการตัวแทน ดี โอ เอ ภาคเหนือตอนล่าง ตลอดจนพนักงานบริษัทอู่ เจ เค Car Service สองศูนย์หก จำกัด และสมาชิกกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ ร่วมกันถวายภัตตาหารเช้า และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ พระสงฆ์ให้ศีลกรวดน้ำรับพร ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
อ่าตั้งวางไว้ก่อน ปูถ้าปกตักเอาบาตร เมื่อกี้ มันวางอยู่บนบาตรอะ ช้อนอะ ช้อนด้วยช้อนอยู่ในบาตรนะ ไปตรงนี้ ก่อนใช่ไหม คือคือไอ้ถนนใหญ่อะ ใช่ ใครจะพูดอะไรฟังแล้วแบบพูดอะไรคือก็กิน
มาตาปิตุ มาตาปิตุ อาจีนันขายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อ่ะอันนี้หนึ่ง
หม้อเปล่าๆนะมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวท่านตักข้าวออกมา
พ่อว่าไทย ปลากระพงฝีมือใครปลากระพงฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือฝีมือ ไม่ตังนะ ยังไม่เพ่ง เดี๋ยว
เอวะสมิจโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจัน
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด